เมืองนาด่านโกลกวิกฤตกระทบจากพิษโควิด -19 โรงแรมสูญเสียรายได้มหาศาลคาดว่าโรงแรมจาก35แห่งเริ่มทยอยปิดกันแล้วจนแรงเสียดทานกระทบจากเศรษฐกิจไม่ไหวสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ยังหนักไม่มีท่าทีว่าจะคลี่คลายจนยื้อเวลามาสองปีเสร็จแล้วทำให้ภาคเศรษฐกิจทั่วประเทศไทยกระทบจากวิกฤตนี้เมืองหน้าด่านการค้าชายแดนไทยมาเลเซียอำเภอสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ทำกำไรเข้าประเทศไทยได้อย่างมหาศาลต่อปีเป็นหลักพันถึงหมื่นล้านบาทจนกระทั่งขณะนี้เศรษฐกิจพังยับเยินไม่เป็นท่าภาธรกิจต่างๆทยอยผิดกิจการบางเจ้าล้มละลายกันไปแล้ว มือจ่วงก่อนเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชแนนภปัใต้ปี2547ที่อำเภอสุงไงกลลเป็นเมืองหน้าด่านที่มีโรงแรมมากถึง50กว่าแห่งนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเป็นหลักมีมาจากประเทศสิงคโปร์บ้างส่วนใหญ่มาท่องเที่ยวสถานบันเทิงและกลับมาเยีเ่ยมเยียนญาติพี่น้องพอระหว่วงชายแดนไทยมาเลเซียส่วนใหญ่เป็นครอบครัวเคอญาติที่ทำาหากินระหว่างประเทศกันจนขณะนี้พบเจอสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยสกุลเงินมาเลเซียตกลงอย่างรวดเร็วและขณะนี้มาเจอโรคระบาดที่หนักที่ สุดในหน้าประวัติศาสตร์ไทยเศรษฐกิจแทบจะไม่ขยับไปไหนแม้ว่าระหว่างพรมแดนไทยมาเลเซียจะยังสามารถส่งสินค้าเข้าออกอย่างปกติแล้วก็น่าที่ว่าเราถ้าพูดถึงเมืองเศรษฐกิจก็อยู่ที่อำเภอสุงไงงกยกุลลบแห่งนี้นะครับครับเป็นเมืองหน้าด่านเพื่อเป็นเมืองชายแดนที่มีธุรกิจกับทางมาเลเซียนะครับแล้วก่อนหน้าธุรกิจทั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นเป็นหัวใจนะครับ ถ้พูดถึงนาะที่ว่ากนรกต้อเป็นหัวใจที่ว่าเป็นหล่อเลี้ยงให้กับทุกอำเภอนะครับเรามีโรงแรมอยู่50กว่าโรงนะช่วงที่ธุรกิจกำลังบุมบูมไม,ไม่นับพวกหอพักหรือว่าบ้านพักอะไรต่างๆนะครับตอนนั้นคึกคักมากอะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ตั้งแต่มีเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับ ก็ค่อยๆซาลงนะครับเรื่องธุรก,กิจการท่องเที่ยวนะครับค่อยๆซาลงแล้วมาพอเป็นช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ย่างเข้าสองปีงงก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากห้าสิบกว่าลงแล้วก็มาเดือนเดือนที่ดเ,เดือนที่ผ่านมานี้นะครับเป็นช่วงกับจังหวัดที่ว่าจะต่อใบอนุญาตโรงแรมนะครับทั้งจังหวัดก็มีเจ้าหน้าที่มา ปรากฏว่ามีผู้ต้องการยื่นจำนงที่ว่าจะต่อใบอนุญาตเหลือแค่35โรงแต่ไอ้35โรงผมเชื่อว่ามีประมาณ30โรงที่ปิดในตัวอยู่แล้วนะครับปิดในตัวอยู่แล้วเพื่อจะคอยจังหวะที่เ,เรื่องของโควิดบางเบาลงนะครับภาคโรงแรมขณะน,นี้ที่มีรายชื่อที่มีแผนจะต่อใบอนุญาตโรงแรมจ่ายภาษีโรงเรือนเหลือเพียง35แห่งแล้ว และหากว่าเศรษฐกิจยังหยุดนิ่งอย่างนี้รายชื่อโรงแรมทั้งขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่อาจจะทยอยปิดไปอย่างถาวรเนื่องจากทุนแรงเสียทานค่าใช้จ่ายสูงอึ้งไม่ไวหวโดยเฉพาะโรงแรมรายใหญ่ที่กระทบหนักที่สุดเนื่องจากค่าใช้จ่ายสูงตามมาตรฐานขนาดของโรงแรมโรงแรมจะปิดเพิ่มจาก35โรงแรมที่จะขึ้นชื่อเป็น,เป,นเป็นบัญชีง,งเงินเนี่ยครับคิดว่าจะมีปิดเพิ่มเนี่เอ่อาอนวิกฤตอย่างนี้โรงแรมใหญ่นะ ก่อนหน้านะครับพอโรงแรมปิดไปชั่วระยะก็มีเปิดบ้างแล้วสุดท้ายก็ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายนะครับโรง,งแรมใหญ่ค่าใช้จ่ายเยอะมากถ้าโรงแรมเล็กๆก็ยังพอยังยังพอประทังไปได้ตามที่ว่านะครับลูกจ้างก็ไม่ต้องพ่อบ้านก็ทําเองแม่บ้านก็ทําเองอะไรแบบนี้นะครับก,ก็ยังพอประทังไปได้แต่โรงแรมใหญ่มฝีฝ่ายนู่นฝ่ายนี่พนักงาน ไม่ตามกว่าเออมันมันมันร้อยอะ่ะเป็นร้อยมันมันก็เหมือนเหมือนก้อนหนักนะครับ ทางผู้ประกอบการโรงแรมและอดีตประธานชมรมโรงแรมอำเภอสุไงงกลกได้สะท้อนอีกว่าสิ่งเดียวที่จะขยับภาคเศรษฐกิจได้คือการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงและรวดเร็วประเทศมีแนวโน้มที่จะเปิดได้ซึ่งทุกอย่างต้องมีความพร้อมแต่หลายผู้ประกอบการรอจังหวะให้เศรษฐกิจขยับบ้างเนื่องจากนักลงทุนหลักจากประเทศมาเลเซียรวมถึงนักท่องเทีย่ยวที่จะสามารถขยับเศรษฐกิจในอำเภอสุไงงกลกได้คนณทงำงานนี้ลงแล้วนี่เกือบ40ปีนะผมไม่เคยเจอนะ ปัญหานี่นะหนักเหมือนกับโควิด1 9นี่นาที่สุดในโควิด1 9นี่ดาวตา้าดาวตาสายพันธุ์อินเดียนี่ทำให้ทุกอย่างนิ่งหมดหทุกวันมาทำงานทุกวันมาโรงแรมกี่ห้องอนะ่ะศูนห้องศนห้องเลยหนึง่งห้องศูนศห้องโว้ยไปนาทิตย์แล้วศูนห้องเป็นยังไงอะต้องอยู่ได้ยังไงรับไ,ไม่ไหวรับไม่ไหวโชคด,ดีเมื่อก่อน โรงแรมมีชีวิตอยู่ปูก้กีมีเก็บไว้ตูนอะไรมันเลี้ยงลูกน้องได้เมื่อก่อนไม่มีสิบห้าคนทำงานเวลาคนโลกหมดเหลือเจ็ดคนเมื่อก่อนมีผู้จัดก,การพอให้ผู้จัดการออกอผู้จัดก,การอยู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เกี่ยวกับกูวิสิก้าดาตานี่นะไม่มีใครช่วยอะไรได้ทุกอย่างแย่หมดแย่มากมากนีน่จักมาได้กี่เปอร์เซ็นต์นะที่ผ่านมาโอ้เมื่อก่อนจับมาไดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เ,เออเว,ว,วลานี่เหมือนลนีนชัยเดนิสปิดนะจบหมดทุกเย็นดัลต้าม,มาในคุณทายต้นหายไปหมดพุทแทนก็หายไปหมดที่ผ่านมารัฐบาลได้ช่วยเหลืออะไรบ้างครับรัฐบาลมาเหยียหมีช่วยได้ช่วยเกี่ยวกับประกันสังคมนี่ให้เด็กนี่ชเ<ก>ฉยนี้แหละ,ะ,<อ>ะเออเฉยนี้กี่พันกี่พันก่าบาทนี่เพิ่งเพิ่งมีแหละไม่มีอะไรช่วย นอกจากนี้ผู้ประกอบการโรงแรมยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางบงรัฐควรเยียวยาให้ทั่วถึงทั้งเจ้าของโรงแรมรวมไปถึงลูกจ้างเพราะลูกจ้างส่วนใหญ่ทำงานให้กับโรงแรมเป็น10ปีสิ่งเหล่านี้รัฐต้องเร่งพิจารณาไม่ใช่เฉพาะเพียงที่อำเภอสุงไงกโกลกเท่านั้นเมืองที่ติดพมแดนไทยมาเลเซียควรขยับขับเคลื่อนเศรษฐ,ฐกิจได้แล้วพระประชาชนเริ่มหมดความอดทนและหมดความหวังมฮัมหมัดบาฟีมันดารากุลสำนักข่าวไว้ไรายงานจากอำเภอสุงไงกโกลกจังหวัดนาราธิวาส